วันนี้ทำเมนูฉู่ฉี่กุ้งนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีกุ้งค่ะ พริกแกงเผ็ดค่ะ กะทินะคะ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ พริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูดค่ะ นะคะ แล้วก็จะนำกุ้งไปปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ดึงผ่าหลังกุ้งแล้วก็ดึงไส้ออกนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำนะคะ ก็มาขั้นตอนการผัดค่ะนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะค่ะ ใส่หัวกะทินะคะ แล้วก็ผัด เคี่ยวให้กะทิแตกมันก่อนค่ะนะคะ เมื่อกะทิแตกมันเสร็จแล้วก็ใส่น้ำพริกแกงเผ็ดลงไปผัดให้หอมนะคะ เมื่อผัดให้หอมเสร็จนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่หางกะทิลงไปนิดหน่อย ให้เดือด ใส่กุ้งลงไปค่ะนะคะแล้วก็ใส่ใบมะกรูดที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงที่เราหั่นไว้เช่นกันนะคะ เมื่อกุ้งสุกก็ชิมรสค่ะ ตามชอบเลยใบมะกรูดนี้เราจะต้องหั่นฝอยๆนะคะ ส่วนพริกชี้ฟ้านะคะ แล้วก็หั่นเป็นเส้นนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ น่ารับประทาน แล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ฉู่ฉี่กุ้งนะคะ เมื่อเราชิมรสตามชอบนะคะ พอได้พอสุกเรียบร้อย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟนะคะ เมื่อใส่ชามแล้วก็จะโรยใบมะกรูดอีกรอบก็ได้นะคะ หรืออ่าแล้วก็โรยพริกชี้ฟ้าแดงเพื่อเพิ่มความน่ารับประทานนะคะ นี่คือฉู่ฉี่กุ้งค่ะ ตัวโตๆเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยอร่อยไปเลยค่ะ ฉู่ฉี่กุ้ง